ปู สวยงามจังเลยปู ปู มาทำอะไรปู เข้าบ้านเลยปูเข้าบ้าน ไปเร็วเข้าบ้านปู เที่ยวไกลแท้นี่ เข้าบ้าน ตัวสวยมากเลย เอาไปเลี้ยงดีไหมเอ่ย ปูเข้าบ้านเลย เข้าบ้าน ไป อุ้ย คืออ้วนแท้ปู เข้าบ้านปู เร็ว ไปปู อู้ย กินอะไรท้องอ้วนจังเลย เข้าบ้านเร็วปู เข้าบ้าน ไป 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 ไปเร็ว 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 ไป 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 โอ้ ไม่เห็นหลายวันเลย เข้าบ้าน อ่า เข้าไป โอเค